เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง นำโดยนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ รองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง ได้นำคณะลงพื้นที่ดำเนินโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน เพื่อติดตามการดำเนินงานพร้อมพบปะรับฟังข้อมูล ข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะของประชาชน ซึ่งในการนี้ได้เยี่ยมชมแปลงครัวเรือนต้นแบบ นางทวีพิรมไทย ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นแปลงพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลระดับตำบล จากนั้นได้เยี่ยมจุดสาธิตคุรุภัณฑ์ประจำพื้นที่ต้นแบบ และร่วมปลูกต้นไม้ เพื่อส่งเสริมการปลูกต้นไม้ และตรวจเยี่ยมโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ครัวเรือนนางสาวทิติมาฐานวิสัย ตำบลภูแลนคา อำเภอบ้านเข้า ซึ่งได้รับคัดเลือกให้เป็นครัวเรือนนำร่องของอำเภอบ้านเข้า เพื่อนำไปประกอบการพิจารณาดำเนินการภายใต้บทบาทของวุฒิสภา ตลอดจนนำไปผลักดันสู่การแก้ไขปัญหาต่อไปโดยคณะกรรมการได้ชื่นชมการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ในการสร้างความมั่นคง ในแหล่งที่ทำกินด้านการเกษตร เลี้ยงสัตว์ สู้กับปัญหาภัยแล้งอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป